นี่คือต้นผักขมหินครับ เป็นสมุนไพรชั้นดีของหมอยาพื้นบ้านอีกชนิดหนึ่ง ผักขมหินมีสรรพคุณดีหลายอย่างครับ สามารถใช้เป็นยาได้ทุกส่วน รากนำมาต้มน้ำดื่ม ใช้รักษาโรคริดสีดวงทวาร ต้นนำมาต้มน้ำดื่ม มีสรรพคุณช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยแก้ดีพิการ และช่วยขับปัสสาวะครับ ใบใช้รักษาแผลฝีหนอง แผลบวมอักเสบที่มีหนองครับ โดยการนำใบมาตำแล้วใช้พอกครับ ดอกมีสรรพคุณช่วยบำรุงโลหิต และแก้อาการปวดท้องครับ โดยการนำดอกมาต้มน้ำดื่มครับ ทั้งต้นจะมีสรรพคุณเป็นยาแก้ลมครับ ช่วยขับลม ทำให้เรอ ใช้แก้ฟกช้ำในท้อง โดยการใช้ทั้งต้นครับ มาต้มน้ำแล้วใช้น้ำดื่มครับ โดยให้ดื่มก่อนอาหาร เช้าเย็นครับ มีข้อควรระวังอย่างหนึ่งครับ สตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานสมุนไพรนี้ครับ เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการแท้งลูกครับ